2เหตุการณ์สำคัญในกฎของร้านเคบับที่ต้องทำตามกันถ้าไม่อยากแพ้ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้กันไว้ด้วยนะคะ2เหตุการณ์ที่ถูกระบุเอาไว้ในกฎของร้านที่หลายๆคนยังทำตามกันไม่ค่อยถูก เพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษ พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเกมก็แปลออกมาได้งงๆ คลิปนี้เราจะพาไปดูวิธีการรับมือกับ 2 เหตุการณ์ในกฎกันค่ะ เหตุการณ์แรกเนื้อดิ้นหรือเนื้อเต้น เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆก็มีแสงสีแดงออกมาจากเนื้อย่าง แล้วเนื้อย่างของเราก็โยกไปมา หากเราเจอสิ่งนี้เมื่อไหร่ให้เรารีบปิดเตาย่าง แล้วออกไปนอกร้านทันที ให้เรานับในใจประมาณ 5 วิแล้วกลับเข้าร้านอีกครั้ง เนื้อย่างของเราก็จะสงบ ก็ให้เราไปเปิดเตาย่างใหม่ พร้อมทำงานกันต่อได้เลย และเหตุการณ์ที่ 2 การตรวจสอบในคืนวันศุกร์ตอนตี 2ที่จะมีรถสีดำมาจอดหน้าร้านเรา จากนั้นขอบจอเกมของเราก็จะเป็นสีแดงๆ ให้เรารีบวิ่งออกนอกร้าน และอย่าหันหน้ากลับเข้าร้านโดยเด็ดขาด รอจนกว่าแสงสีฟ้าจะหมดไป พอแสงสีฟ้าดับลงแล้ว เราก็สามารถกลับเข้าร้านไปทำงานต่อตามปกติได้เลยค่ะ ใครกลัวลืมตรงไหนก็สามารถกด save กันไว้ก่อนได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งให้กับเพื่อนๆชาวเชฟเคบับมาทำตามกฎกันด้วยนะ ฝากเคาะหน้าจอ2ทีเพื่อให้รู้ว่ามีใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย